ปลดหน้าใหญ่แต่ว่าความ ตามที่เป็นมา น้องคือฟ้าหญิงศรีสุดาจ้ะ จากมหานครเวียงสวรรค์มาประพาสป่าจ้ะพี่ แล้วมึงรู้หรือเปล่าว่าดินแดนแห่งนี้เป็นดินแดนของรุกขเทวดา ใครเหยียบย่ำเข้ามาคนผู้นั้นจะต้องตาย ที่ถ้าหากว่าเราไม่อยากตายล่ะพี่ ไม่อยากตายเหรอ แกก็ถอดสิ่งที่มีค่ากองไว้ตรงนี้ที่แล้วคุณเป็นเคยกับคนช่วยแม่ป้อมมวย ฮะ ลันต้ม ฮะ คนดี ที่จะมอน ฮอนหรือไทย ฮะ แกมควาย ฮะ เจไร แล้วเสือกอะไรมึงหอยเปรต แม่มเล่งดีไม่รัก ว่าอีพี่ นึกว่ากูรักอีตายโอกแล้วกูไม่จะงอ มึงเจอกูได้แค่คนยิ่งยิ่งช่วยช่วยแบบนี้กว่าป้าดิ เวลาเล่แบบนี้ได้อยู่ห้ามบอกแกป้าเข้าห้องน้ำแกป้าหมดใจเลยได้ ช่วยมึงไปตู้ด้วยนะอ๋อ ไม่รู้เล่อะไรแต่ว่า ถ้าเล่ไปบางกูเด็กเจ้าเจ้าจำที่คนแต่ว่า ใช้กางเกงในตัวเดียวแต่เดินอยู่ตามหน้าบ้าน แล้วไม่เล่กันหน้ามือมันหนุ่งปะตุ้งไว้นอก
เอา
แล้วเห็นว่าใช้กางเกงในตัวเดียวแล้วแม่มึงก็ใช้ตีสองตัวอ่ะ ปาขัน ฉันชื่อชบาไพรเป็นลูกสาวเทพารักษ์ลูกเมียไหน ฮะ ลูกเมียไหน ว่าไง แล้วถ้าสมมติว่าเราไม่อยากตายเราทำอะไรมั้งอะคนสวย ถอดสิ่งที่มีค่ากองไว้ตรงนี้แล้วรีบไป ถ้าไม่ทอดไม่ถอดตาย แสดงว่ามันปล้นเลย คุณมีสิทธิ์ได้เราตายก็ฉันบอกแล้วว่าฉันเป็นลูกสาวเทพารักษ์ไง อย่ามาเล่นเงยกับกู กูเกลียดตั้งหน้าเด็กเล่นเงย อันหลานสาวกูไปอยู่กรุงเทพกลับมาตึงเล่นเงยกับกู ตอนนี้นะตัวไม่รู้ที่เราไปอยู่กรุงเทพไง ว่าอยู่บายอยู่บายเวลาวันเสาร์อาทิตย์เราไปช้อปปิ้งกันที่เดิมมออามวงวาน จะผมไปช้อปปิ้งอยู่งามวงวานประนี้แม่มันตัดยางส่งเบียร์กันวานเป็นวงหมดแล้ว ดัดจริตได้เลื่อนลั่นเจ้ากูมาบ้ากว่าบ้า กินข้าวตะนะโตว่าไม่กินกินแล้ว กูเกลียดนี่กินสิแกงส้มบะจอดกับน้องไม้ว่าแกงเปลือแกงส้มไง เกลียดแปลบกูกว่าบ้า มึงอากินไหมไม่ใช่ไม่กินนะว่าเกลียดคำพูดมันไง มันก็ให้แกตายเหมือนกัน ใช่ก่อนตดไง พี่เห็นเรื่องตดกลางคนไม่อายพุทธไม่กูตื้อกะตีแต่ว่ายอมตดแล้วอายดีว่าตายด้วยแรงอัด ตดแล้วอายดีว่าตายด้วยแรงอัดเอองั้นวันก่อนทิ้งแล้วนั่งรถจากระยองไปกรุงเทพ ไปรถแท็กซี่ คนโดยสารเจ็ดเจ็ดคนกู กูแล้วก็คนขับรถ กูปลาครูใหญ่คนขับรถหนังเที่ยวหน้าอ่าเด็กนักศึกษาสามสี่คนหนังเที่ยวหลังอ่าพอออกจากคิวไอ้ยะ ออกจากคิวอ่า พอออกจากคิวทีนี้ กินน้ำจีนน้ำมันก็บูดเลย กินซอยน้ำเปรี้ยวแล้วกูนึกว่าเขาบีบน้ำเน่าซอยนะ พอออกจากคิวพอไปถึงได้ไม่ไกล พอก้าวเกตเก็บบางหน้าตรงนั้นรถเลี้ยวโค้งไม่ได้แล้วกู ซอยลมออก พอรถเลี้ยวโค้งบงเยอะ พอล่วงงานนั้นมายิ้มกับกูปลาโยมตดเลยวะ ว่ากับ อาตมาก็ต้องเสียแต่ต้นไม่ไหวป่ะ ว่าแล้วนี้ไปใจบุญเลยพอล่วง บุญไปน้อยบุญไอ้ตดเลย พอว่าบุญแลเชียงดัง นั่นตดปราณว่างี้มิ้นซอยมันออกจากคิวออกจากวนไม่ตกอยู่ พ่อกูตดตันตดครูใหญ่อันว่ายิ้ม กันคุณโตตดตันตดผมก็อดไม่ติดว่ะ ว่าตดไม่ใช่ของมีผิดไม่ก็ยอมผิดนะครูตด ว่าเชิญกับท่านอาจารย์เสียงม้วนเข้าน้อยดัง ม้วนเข้าน้อยอยู่ดัง ทีนี้ ใช้ลมออกพ้นน้ำมาแล้วนะ ตัดกันหมดเลยสามคนพนาเลือกคนกับรถคนเดียวก็ไม่ตัดตี พอเข้าไปติดคิด กรุงเทพตรงนั้นพอรถลงจากต่างด่วน กูตกใจแต่ว่ารถจนตายเจ๊งดังปี๊ดกันแล้วเด็กเจ้าเจ้านวลนี่ไม่อยู่แล้ว